สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เปิด Lucky Block มาท้าดวลมาสู้กันอีกนะคะ ก็โอเคค่ะ เราจะเปิด Lucky Block อะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปวัดดวงกันเลยจ้า นี่พี่เคนวันนี้เราจะมาเปิด Lucky Block อะไรหรอ
ฮ่าฮ่าถ้าออมอยากรู้แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเปิด lucky block แห่งวิญญาณกันยังไงล่ะ
เป็นพวกวิญญาณตามติดปะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> คนละวิญญาณแล้ว
ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิด soul lucky block ค่ะ หรือว่า lucky block วิญญาณกันนะคะ
อุ้ยต้องผีหลอกแน่ๆเลยวันนี้
เฮ้ยพี่เคนกล่องมันเป็นวิญญาณจริงๆด้วยดูดิ
โอ้โหรีวิบวับเลยอะ
เฮ้ยมันมีไฟกระพริบกระพริบอ่ะ โอเคพร้อมยัง
พร้อมมานานแล้วพร้อมแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยทารีบมากไม่มั้งแต่เมื่อวาน
ไปลุยกันเลยมาเลย
มา กล่องแรก
ฮ่าฮ่าอุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยขวานใหม่
โอ้ยไม่ได้หินน่ะ
เฮ้ยพี่เคนสิบเจ็ด attack เลยนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาโอ้ยขวานยักษ์อ่าโอ้จะตายแล้วจะตายเออตายเลย
เขาลองเลยดิ โอ้โห ขวานใหญ่กว่าตัวอีกอะดูดิ
โอ้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะของกากอะพี่เคนได้หินเนาะ
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหัวเราะทีหลังย่อมดังกว่า <laughs> รู้จักไหม
เอ้ยข้างหลังมันต้องดังกว่าอยู่แล้วเฮ้
อ้าดุกดุยแม่
เอ้ยมันจะขี่กันทำไมเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเก๊ก็มีว้าแย่แล้ว
เอ้ยมันขี่กันเป็นคอนโดเลยอะ
โอ้ยไม่รู้จะหนีไปไหนเลยเนี่ย
เอาเฮ้ย
อ้าวลาก่อยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาปิดดีกว่าพี่เคนไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
จมน้ำหน้า
เฮ้ยพี่เคนเราได้วิญญาณ guardian
ฮะเอามาทำไมอะพี่เคนต้องเจอเมื่อกี้มันตัวเป็นๆเลยนะ
มันเป็น buff ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยจังให้ก็ไม่โดนหรอกนะ
เอ้ยมันต้องโดนสักอันแหละ
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
มันต้องโดนสักดอก
อ้า โอ้ตายเลยเหรอโอ้โห
จะเหลือหรอ
อะไรกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเราจะติดจมน้ำกันเนาะ
ทำไมอาวุธอ้อมโหดอย่างเงี้ยทีพีแป๊บ
ฮะ เดี๋ยวกันจมน้ำหายใจไม่ออก
<laughs> อ้าวอ้าวลากไปนะ
เฮ้ยเอมาโล
เฮ้ย <laughs> Enderman โอ้มาเต็มเลย
มันจะช้อปปิ้งอะไรได้ไหมเนี่ย
โอ้ช่วยได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอลองหน่อยดิ เฮ้ยมันก็ยังวับได้เหมือนเดิมนั่นแหละ มากล่องต่อไป เฮ้ย candy
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
กองป่าวะวูอะไรเนี่ย
มันต้องมี buff แน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยติดแท่งเหล็กด้วยล่ะ
อ่ะเดี๋ยวไว้แค่แท่งเหล็กอ่ะ
โอ้ว้าวเอ้ยอย่างไรพี่เคนก็มีชุดเหล็กนะ
เฮ้ยกางเกง ghost เฮ้ยได้กางเกง ghost enchant มาแล้ว
หาจริงดิ
เออแต่ว่ามันไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยสลามเป็นชั้นเลยอะ
เฮ้ย แมงมุมแบกสลาม
เฮ้ยอย่าไปทำอะไรนอนโอ้ยนอนแย่แล้วอุ้ยกระจายเลย
เฮ้ยมันมาเป็นคอนโดเป็นแท่งเลย
โอ้ยน่ารักเนาะ
มาเป็นแท่งเลยอ่ะเฮ้ย
อะไรเนี่ยอุปกรณ์หินอีกแล้วโอ้ไม่
มันก็น่ารักดีนะ
น้ำตาจะไหล
เฮ้ย candy ได้ทอฟฟี่มาหรอ
จริงๆคือเดี๋ยวฟันถูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเป็น buff เปล่า เฮ้ยได้เรือไหนดูดิเออชุดเกาะเดี๋ยวก่อนนะจะไปว่ายน้ำที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอ้อมนี่ปืนกระต่ายอะเด็กเออยิงไม่ได้อะเฮ้ยมันทำให้กระโดดสูงดูดิ
เฮ้ยเอามาทำอะไรอ่ะอันนั้นเอ้ย
นี่เจ๋งมากเอาไว้กระโดดหนีอ้อมยังไงล่ะ
เขาบอกว่ากาก
จ้างให้ก็ยิงไม่โดนหรอก
เฮ้ยเขาได้ชุดเกาะแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่เจ๋งพอ
โอ้โห
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาละ
ชุดเกราะเทพว้าวชุดเกราะสีทองด้วย
วัดดวงกัน เอิม เดี๋ยวกันนะพายฟักทองเอามาทำอย่างอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
<laughs> หิวก็ไม่บอก
ไม่หิวแล้วของกินอย่างเยอะ
อุ้ย candy มาละเออสีเหลืองรสเลมอนเหรอเนี่ย
หาพี่เคมาเอาไปเอาฟักทองไป
ฮะอะไรเหรอ เฮ้ยไม่เอาหรอกนะพี่เคมีของกินเยอะแยะแล้ว
เอาไปต่อบล็อกไง โอเค อันต่อไป เฮ้ย ดาบพี่เคน
หาดาบอะไรอ่ะ
เอ่มดาบกระบองเพชร
เฮ้ยอะไรเนี่ยเออมีบ้านด้วยเหรอ
ไหนดูดิมีอะไรมั่งอ่ะ
เฮ้ยไหนดูหน่อยเออฟักพายฟักทองอะไรเนี่ย
มีของดีปะ
<laughs> มีแค่นี้เหรอ
มันเหมือนบ้านผีสิงเลยอ่ะ หรือว่าบ้านร้างอ่ะ
โอ้ย อุตส่าห์ได้มาข้างหลังเลยดูข้างในดิเออว่างเปล่า
อ๋อ มันเป็นบ้านวิญญาณ
โอ้ไม่
เฮ้ย
ผีหลอกแน่เลย
เฮ้ยพี่เคนเขาตายคาที่เลยอ่ะ
นั่นไงจมน้ำหน้า
เฮ้ยอ๋อดอยได้ทีนทีเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยได้เขียวยมทูตด้วยเอามาทำไมเนี่ย
อ๋อ มันเหมือนเคียวเหล็กปะ
เอาไปเกี่ยวข้าวได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ได้บ๊อบวิญญาณไก่
ทำอะไรได้อ่ะอุ้ยบ่อน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอีแป๊บอีแป๊บไหนดูดิว้าววู้แร่
มันต้องยิงไข่แน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าไก่มันฟักไข่อ่ะ เออเออ เอ้ย อิจฉาตาร้อน
เอ้ยอิชาระดี้บอกแล้วคนหล่อย่อมเท่
เออเฮ้ยหล่ออะไรเนี่ย หล่อลักดินปะ
<laughs> โอ้ว้าวมีข้างบนด้วยเหรอโอ้ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเขาช่วยเก็บ เดี๋ยวเขาช่วยทุบ เก็บให้หมดเลยพี่เคน
ไหนจะเอาอะไรมายิงพี่เคนมาเก็บเสร็จละ
นี่ไง
<laughs> รู้เลย
ไก่วิญญาณพี่เคน
นี่ถ้าไม่ได้กะจะยิงนี่ไม่ช่วยหรอกนะเนี่ยใช่ไหมอ้า
ชอบกินไก่ย่างห้าดาวไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาไข่ไก่ไปเลย
ยิงไข่มาทำไม
ปิ้ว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 
โอ้มายิงมาเลยยิงมาเลยเฮ้ย
เฮ้ย มี damage ด้วยอ่ะ
ตายเลยเหรอ อะไรเนี่ย
เอ้ยไม่น่าตายง่ายเลยเนาะ
โอ้ยมันแรงเหมือนกันนะเนี่ยพีพีแป๊บ
มาเลยมาเลย
แล้วอะไรเนี่ยน้องกุ๊กไก่สองตัวเนี่ย
มัน random มั้ง อุ้ยดาบสีม่วง
อ้า skeleton มาโอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเขาลองฟันดิเอ้ยมัน random monster ตัวอื่นออกมาด้วยอ่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะเฮ้ย อะไรอะอ้อมเต็มพื้นเลยอะ
อ๋อดาบไม่วัดดวงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดาบมันดวงไม่ดีปะเนี่ย
ทำไมมันให้แม่มดมาด้วย ดาบสองคมมะเนี่ย
ไอ้นั่นน่ะดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาบสองคมพี่เคน
นี่เลยนี่เอา snowball ไปกิน
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย
<laughs> เรียบร้อยเลย
เอ้ย มีบ๊อบ snowball ด้วยหรอ
ใช่แล้วมาเป็นตัวเลยนะ
มาเป็นวิญญาณเลยใช่เปล่า
ฮะอะไรกันเนี่ยเฮ้ยบ้านเหรอ
เฮ้ย ได้วิญญาณเบสมาพี่เคน
ฮะทำอะไรได้อะ
เดี๋ยวกันนะของเต็มตัวแป๊บนึง
เฮ้ยแน่จริงก็ยิงมาดิพี่เคนซ่อนอยู่ในบ้านละ
เฮ้ย เอามาก่อน
ไหนมีอะไรมาโชว์เฮ้ยได้ฮันนี่ว้าวน้ำผึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวรุดของแป๊บโอ้ว้าวมีบัฟด้วยเหรอโอ้สุดยอด
เยอะแยะตะแป๊กไก่น่ะ ออกมาดิ เสียงเขายังไม่หายดีเลยพี่เคน
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยชาวบ้าน
อันนี้ชาวบ้าน
เดี๋ยว เอาชาวบ้านมาไหมหัวล้านด้วย
เอามาถือเก๋ๆ
เฮ้ยทำอะไรได้อ่ะนี่ต่อยคืนเลย
เพราะว่ามันยังไม่ค่อย work อ่ะ นี่เลยลองเบสดิ
อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะกระเด็นเลยอ่ะ
ติดไฟปะอ๋อ มันคล้ายๆ knockback ใช่ปะ
โอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บสิวๆแน่
เฮ้ย candy ผี
เฮ้ยขอแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อย
อ๋อ อยากแรงๆใช่ปะ
ใช่แล้ว
มาแล้ว เราได้ soul วิญญาณตัวนี้มาแล้ว
เมื่อเช้านะตอนพี่เคนลงอ่ะอะไรเนี่ย
ไอโรเจอร์ เสกน้ำแข็งได้
เฮ้ย
เป็นไง เป็นไงตัวเนี้ย
โอ้ยังกับพอที่หนึ่งจุดสิบเจ็ดเนี่ยอ้าวโอ้สุดยอดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่แล้ว
อ้าตายเลย
มันน่าจะมาหนึ่งจุดสิบเจ็ดนะ
โอ้โหวิ่งหนีก็ไม่ได้เนี่ยบังอ่ะ
เอ้ย มันโหดอยู่ พ่อมดแห่งน้ำแข็งอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะเมื่อเช้าน่ะพี่เคนลุกจากเตียงนะอ้อม
ฮะบล็อก diamond
พี่เคนน่ะรู้สึกได้เลยว่าวันนี้มันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้พี่เคนชนะแล้วก็นี่เลยนี่ยิงเลย
เอ้ ยเดี๋ยวกัน
ลาก่อยนะเจอนี่เลย
เอ้ย ได้ shulker box เหรอ
ใช่แล้วกล่อง shulker box <laughs> ยิงด้วยพลัง shulker box
เอ้ย น่ารักดีอ่ะ
เป็นไงล่ะลาก่อยนะ
เอ้ยแต่ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ลงไปเนี่ย
<laughs> ชาติหน้าตะบ่ายๆเฮ้ยไม่โดนหรอกนะ
ไม่อ่ะ งี้ต้องโดนน้ำแข็ง
ฮึบนี่แน่เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยบล็อกเหล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวลองตีบวกดูดิ
ฮะบวกอะไรอ่ะ
บวกกล่อง lucky block ไง
เฮ้ยจริงนี่
เฮ้ยวิญญาณมังกร
ฮะ
ไฟ dragon ด้วยนะ
Ender Dragon เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เจ็บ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 โอ้เฮ้ยตายนะ
อ๋อ ยิงมาเป็นแมกมาเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยพี่เคไม่น่ารอดนะ
โอ้ยสองนัดตายเลยโอ้วันนี้พี่เคนจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย
<laughs> อันน่าเผื่อโชคดีตอนท้ายปะ
ฮึบนี่เลยเออ shovel
อ๋อใส่ทอง
เอ้ย demon shovel เหมือนจะดีใจนะได้ของดีด้วย
ฮะซ้ำอีกแล้วอ่ะ
<laughs> แต่เป็น shovel นะ
โอเค อันต่อไปอุ้ย candy ใหม่ candy เลยเหรอ sugar candy เหรอ
โอ้ ซอมบี้กัน
น่าจะให้พลังงานนะเนี่ย
เฮ้ยอ้อมได้ข่าวว่าหิวข้าวเรารู้สึก
เฮ้ย อันนี้บล็อกอะไรอ่ะ หินสีเขียวๆอ่ะ มันเรียกบอสปะ
ไหนอะไรอ่ะนี่แน่นี่ไงนี่ไงหิวยังหิวยัง
เออ ปืนซอมบี้เหรอ
ได้ข่าวว่าหิวข้าว
<laughs> ไม่เอามันเนื้อเน่าอ่ะ
<laughs> นี่เลยเอาเนื้อเน่าไปกิน
เห็นเนื้อเน่าก็รู้เลยว่าซอมบี้
<laughs>
<laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะอันเนี้ย
อุ้ย shovel มาอีกแล้ว
นี่ไงได้บอส Wither มา
pickaxe ด้วยว้าเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหเกือบไป
ปล่อยที เอ็น ทีอ่ะ <laughs> เอ้ยมันก็แรงอยู่นะ
เฮ้ยแต่ไม่โดนหรอกนะโอ้ยมัน cooldown นานขนาดนี้
แต่ว่าถ้าพี่เคนหนีอะก็ไม่โดนอ่ะ
น่าดิเฮ้ยได้บล็อกอะไรด้วยไหนลองนี้เฮ้ย
เอ้ยไอ้กล่องนั้นระวังนะ
งานงอกแล้ว
มันน่าจะอัญเชิญบอสอะไรปะ
โอ้ยบอส Wither เลยอ้อมงานงอกแล้วปิดให้หน่อยปิดให้หน่อยอ่า
หรือว่าเรียกบอสได้อ่ะ อ่าฮะ ตัวอื่นมีไม่เรียก เรียก Wither มาทำไม
จะตายแล้วจะตายแล้วเออ ตายจนได้
<laughs> อาจจะเหลือเหรอ Wither มา
โอ้ไม่
<laughs> ขอบอกว่า map ระเบิดแน่
อุ้ยแล้วนั่นอะไรข้างบนอ่ะเฮ้ยอ้อมมีของพี่เคนอยู่ข้างบนกล่องนึงอ่ะ
ก็ลองทุบดูปะ
เฮ้ยไฟไหม้แล้วเนี่ยเฮ้ยหลังทางไม่ดีเนี่ย
เฮ้ยมันน่าจะเป็นพวก monster ปะ
ไหนลองดูดี
เดี๋ยวเขาขึ้นไปทุบให้ดีกว่า
เป็นไงบ้างอ่ะข้างบนดีวิวดีป่ะ
รอแป๊บนึงนะไอ้ guardian
เฮ้ย <laughs> เอามาทำไมเนี่ย
เกลือค่ะบอกว่าเกลือเออ
อือหืออ้าวลากอยแน่
เดี๋ยวก่อนดวงมันเริ่มไม่ดีแล้วพี่เคน
<laughs> น่าดิ
เอ้ย มันต้องเจออันนี้ เออเฮอตายเอง
ว้าเธอแพ้พี่เคนทำไม
<laughs> ได้บ๊อบ creeper มา โอเค เดี๋ยวเราเก็บของลงกล่องกันก่อนดีกว่าเนาะ ของเต็มตัวอีกแล้วอ่ะ
อือหือนี่เราเพิ่งเปิดไปได้ครึ่งเดียวเองนะเนี่ยทำไมมันเกลือขนาดนี้
เฮ้ย ยังเหลืออีกตั้งหลายกล่องสามสิบกว่ากล่องเลยนะเอา
เกลืออย่าไม่น่าให้อภัยนะอ้า Wither ไปแล้วโอ้ย
โอ้โห โอ้ย ไอ้แม็กมามันสั่นอยู่เลยอะ
โอ้ยกระจายเลยพี่เคนเมื่อกี้
โอเค เดี๋ยวขอปิดก่อน
ใจร้ายจุงเบย
อ๋อ ติดพิษติดพิษ
เฮ้ยอ้อมสังเกตไหมตั้งแต่ต้นเกมที่เราได้ของดีๆกันเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ออมกล่องเปล่า อาจจะได้ตอนท้ายก็ได้นะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาอีกแล้ว candy เนี่ย
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งรับศพทหารเฮ้ย
เฮ้ยเกมจบคนไม่จบ
<laughs> เฮ้ยแต่วันนี้จบแน่นอนบอกแล้วเซนพี่เคนมันแรง
เอ้ย อันนี้ท่าทางจะเมพปะเนี่ยเพราะจริงเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้ง
มาเลยนี่แน่อุ๊ยอะไรอะชุดสีดำเหรอ
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ อ๋อ ปืนซอมบี้เหมือนของพี่เคนเมื่อกี้เลยอ๋อ
อุ้ยชุดโกดโอ้โหมาครบชุดเลยอ้อม
อ่ะเดี๋ยวเอ้ย
อิจฉาแล้วดีมาโดดเนี่ย
เอ้ย มัน enchant แล้วเหรอ
<laughs> ไม่ได้เอ็นชาหรอก
<laughs>
<laughs> ธรรมดาธรรมดาน่ะไว้แค่นี้อ้อมก็น่าจะไม่ไหวแล้วมั้ง
เฮ้ย จริงดิเขามีผู้ช่วยแล้วนะ
เฮ้ยเบ็ดตกปลา อ่า
นี่ไงคุณโกเลม
เฮ้ยอะไรเนี่ยบ้านหลังใหม่มาอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมทอฟฟี่มันเยอะจังเลยอ่ะ
วันนี้บ้านเยอะจุง
candy เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหได้ candy cane เอาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวกันนะ มันฮาโลวีนวะเนี่ย มันแจกแบบว่าลูกอมเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> นั่นดีเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย
เอ้ย มันลอยแล้ว เอาเลยคุณโกเลมจัดการเลย เออ ไม่น่ารอดอีกแล้ว
อ่าตัวอะไรมาอีกแล้วอู้หนีแล้วครับ
มีของปะ
ไม่มีเลยข้างในอ่ะมีแต่ candy cane นะดิ
อ๋อ มีบ้านร้างของจริงนะเนี่ย
<laughs> อยากได้เต็มเลยเนี่ย
เขาบอกว่าโบเบเอ้ยไม่เอาอ่ะอันนี้มันเกลือขอชุดกรอบแมบๆได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้นะ
เจอแต่สลามเนี่ย
ฮึบนี่เลยอุ้ยชุดเกราะทอง
โหอาวุธ
เอามาทำไมเนี่ย
ให้ดูดิดอกเป้า
เอะกุ๊กไก่
ไม่ดอก โอ้ยเบ็ดตกปลาของพี่เคนเหรอ
ใช่แล้วเอาไปดิ
ไม่เอาไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> อุ้ยอะไรอะอ้อมดูดิอู
โห
้ หอคอยยักษ์
หอคอยอะไรอ่ะขึ้นไปดูปะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไหนๆนะข้างบนอาจจะมีสมบัติล้ำค่าก็ได้เนี่ย
เอ้ยมันจะมีเหรอดูจากสภาพไม่น่ามีเลยนะ
ไหนดูดี โอ้ยมันมันสูงขนาดนี้เนี่ย
มันเหมือนแบบว่าเป็นพวกร้างอ่ะ
ไกลจุงเบยหาถึงแล้วทาราเออ
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยอะเฮ้ยมีข้างบนอีกได้ไหนดูดิ
ไหนดูดิเผื่อมียาดีๆปะ
อือหือ มีแล้วอ้อมมีแล้ว
อ๋อขวดเปล่า
มีเรื่องแล้วมันไม่มีอะไรเลย
<laughs> เอาแล้วขึ้นมาทำไมเนี่ย
<laughs> นั่นดิเขาหลอกให้เราขึ้นมาทำไม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรายังไม่มีหนังสือ enchant เลย
โอ้แล้วลงแล้วติดใจแมงมุมอีกเนี่ยโอ้ยออกไม่ได้สวัสดีครับ <laughs> โอเคโอเค
ทีพี่มาดิเขาลงมาแล้วเขาออกมาแล้ว
พี่พี่ไปเหรอเฮ้ยทำไมอ้อมลงไปไวจังไปยังไงอะ
<laughs> ไปทางลัด
ฮะมีทางลัดด้วยเหรอ
ทอฟฟี่อีกแล้ว Ender Candy เอ้ยน่ากินนะเนี่ย
เป็นไงบ้างอะข้างล่างสนุกป่ะ
หอยได้แต่ของเกลือ
<laughs>
<laughs> ไก่ก็ไม่ drop อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยบอสมาว้าวอ้อม
เอ้ยเดี๋ยวเขาขอลองดิ
อุ้ยอะไรอะน่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเป็นที่ดาบพอมั้ง
โอ้มีของหล่นเต็มเลยอะโอ้สุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเก็บกันอย่าเพิ่งโดพี่เคน
<laughs> เฮ้ยจะของหล่นจากบอสของพี่เคนนะบอกก่อนเลย
นี่ไงยิงธนูกัน
ฮะ อะไรเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็มาตีพี่เคนน่ะ
เอ้า อุ้ย ก่อเพชร โอ้พี่เคนคล้ายๆกับแอปเปิลทองเลยอ่ะ
หาจริงดิ
ฮะเดี๋ยวเขาไปเก็บแป๊บนึงนะ
อุ้ยอะไรเนี่ยใครมาทำอ้วกหล่นแถวนี้
เฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบว่าพวกคล้ายๆกับพิษปะ
ไหนลองดูดีนี่ตรงนี้ก็มีเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอ้อมตรงนี้มีของหล่นเต็มเลย
มันเหมือนเป็นเมือกสีเขียวๆอ่ะ
อ่านี่ใช่ไหมชุดพี่เคนอ่ะ
ใช่อันนั้นของพี่เคน
โอ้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 ซื้ออีกแล้วซื้ออีกแล้ว
<laughs> มันติดพิษไง
โอ้ยกำลังหิวข้าวเลย
<laughs>
<laughs> จะตายอีกแล้วคุณทีพีมา
อันนี้มันของพี่เคนใช่ปะ
อ่าอันนี้ชุดเกราะต้องของพี่เคน
อ๋อแมงมุม มาทำไมกันเยอะแยะเนี่ยเอ้ยกลับไปชิวๆโอ้ย Ender Dragon พี่เคน
เฮ้ยเอนเดอร์ฮะโอ้
ดาบพอเองล่ะ
ยังเรียกชื่อไม่เสร็จเลยมันมาจากไหนอะ
<laughs> มาจากดาบพอมั้ง
ฮะดาบเอาเสก Ender Dragon ได้ด้วยเหรอ
เอ้ยฮันนี่เขาไปแล้ว <laughs> ฮันนี่ทองคำเขาไปแล้ว <laughs> เอ้ยไปแล้วพี่เคนน่าจะพอได้อยู่นะ
โอ้ไม่ เดี๋ยวก่อนแล้วมันปิดไม่ได้ด้วยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะนี่มันดาบอะไรกันเนี่ย
จะหมดยังเนี่ย
ยังพี่เคนเหลือตั้งยี่สิบเก้ากล่องเลยอ้าวมา
<laughs> มัวแต่เมา
<laughs>
ไหนดูดิบ้านร้างอีกแล้วเหรอ
มัวแต่สำรวจบ้านเนี่ยได้บ้านบ่อยเหลือเกิน
แล้วของดีปะ
ไม่มีอะไรเลย <laughs> บ้านร้างอีกแล้วเนี่ยมีแต่ที่คราฟยาเนี่ย
อ่ะจริงดีว่างเปล่าเลยเหรอ โบเบกแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โหน้ำตาจะไหล
<laughs> เฮ้ย บ่อน้ำวัดดวงมาอีกแล้วถือว่าจะได้เพชรทองพลอยนะเออโห
เป็นไงบ้างได้ป่ะ
ฟักทองอีกแล้ว
อือหือ
<laughs> เป็นโรคอะไรเนี่ยถูกกับฟักทองเนี่ย
ของกินอย่างเยอะรอบนี้บอกเลย
<laughs> อิ่มเลย candy อย่างเยอะอ๋อชุดก่อนลูกโซ่ enchant
ฮะโอ้ยได้ของดีแล้วเหรอ
ออมของธรรมดานะ
ชิพี่เคนยังไม่ได้เลยเลยเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมได้ชุดเกราะดีๆมาตอนนี้ไม่ได้เลยเลย
เฮ้ยพี่เคนได้ buff วิญญาณของพิกกินมา
อ่ะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยตายอีกแล้ว
ให้ลองตีหน่อยดิ เอ้ยมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
เฮ้ยสองทีตายยังไม่แรงเหรอ
เขาว่าดาบมันแรงกว่านะ
น่าดิ
ต้องได้ดาบดีๆอ่ะ
ไม่รู้ให้มาทำไมนะ
เฮ้ยถ่ายดูดิกล่องต่อไป
โอ้ว้าว
ฮะชุดเกาะ
ฮะต่อแล้ว
เกาะ demon
ฮะจริงดิ
Demon Slayer ปะ
เฮ้ยคนละเรื่องละ <laughs> เฮ้ยนี่มันเกาะที่ดีที่สุดของแบบนี้เลยไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ คนละเรื่องใช่ปะ น่าจะใช่มั้ง
โอ้ไม
เดานะ
่
โอ้ยแมงมุมอย่างเยอะอะ
อือหือไอ้บล็อกนี่บอสอีกแล้ว
ทำไมไม่เอาบ๊อบมาให้เยอะๆเนี่ย
อ้อมอยากเจอ Wither อีกไหม
ไม่เป็นไรไม่อยากเจอแล้วขอบอกเลยว่าเมื่อยตุ้มมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่แน่ <laughs>
ให้คุณสนุกก็เล่มจัดการหน่อยดิ
เฮ้ยหิมะตกอ้าอุ้ยอ้อมอะไรอะน่ะ
ฮะน่าจะเป็นเพราะดาบเขาแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยอือหือบอลเริ่มเลย
มันน่าจะแรนดอมอ่ะ
ดาบอ้อมเสกอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย พี่แคนดูดิแม่มดมันขี่ค้างคาว
เฮ้ย จริงด้วย <laughs> โอ้ยเทพมากเลยอะ
โอ้ค้างคาวเป็นสิบตัวเลยแบบ
แต่ตัวใหญ่นั้นเจสันหรือเปล่าน่ะ
ใช่ฆาตกรเจสัน
โอ้โหมาไงเนี่ย
อ๋อมันเป็นสิ่งปลูกสร้างของฆาตกรเจสัน
<laughs> ดีนะมันขยับไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมันขยับไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้ามันขยับได้ก็ไม่ต้องเล่นนะไซเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยอันนั้นมันต้อง Data Pack อะไรพวกนั้นปะอันหน้าเปิดกล่องต่อไปดีกว่า
อุ้ยขายฟักทอง
ค้างคาวอีกแล้ว
<laughs> ได้บ่อยนะ
อุ๊ยอันนี้ได้วิญญาณแม่มด
ฮะเฮ้ยก็ของดีอะดิ
เอ้ยแต่ว่ามันต้องติดพิษแน่เลยอ่ะดูดิโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำอย่างนั้นนะอ้อมเดี๋ยวนิ่งนะครับ
เดี๋ยวกัน ขอหน่อยดิขอยิงหน่อยดิ
อ้าวอ้อม อ้อมลอยละเฮ้ยโดนยังได้เอ้ยไม่นะอุ้ย demon axe
แกล้งเขาอีเหงาไปเนี่ย
โอ้ได้ของดีเลยอ้อม demon ดาบกับ demon ขวาน
หอจริงดิ
ใช่ไรฉาดิเอาอ้อมไปไหนล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอ้ยแลกกล่องกันปะ
อ้าวอ้อมลอยไปนู่นเหรอ
ลอยค้างเลยอ่ะ
ลาก่อยนะ
ค้างเต้งอยู่แถวเนี้ย
<laughs> ลอยเป็นลูกโป่งเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ลงด้วยอ่ะดูดิ หาที่ลงกัน
<laughs> น่าจงสารจุงเบย
หาทำเลลงกันนะ
ไม่น่ารอดนะพี่เคนว่านะ
<laughs> ไม่รอดอยู่แล้วอ่ะ
<laughs>
โอเคใกล้หมดละเหลือแค่สิบกว่ากล่องเอง
โอ้ทำไมเปิดไวจังอ่ะ
แต่ว่าของเต็มตัวอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยของพี่เคนก็เต็มตัวเนี่ยเกลือซะส่วนใหญ่นะ
มาเก็บก่อนดี
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไปรอแป๊บ
มากล่องต่อไปโอ้บ่อน้ำ
เฮ้ยอะไรเนี่ยกองป่าวะวูอะไรเนี่ยอ่า
โอ้แร่สีม่วง
โอ้โหได้แล้วด้วยเหรอของใหม่อะดิ
เฮ้ยมันอาจจะเมฟก็ได้นะ
เฮ้ยอิจฉาตาร้อนมาพี่เคนเอามั่ง
เฮ้ยมันมีหลายแร่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่เลยมาเดี๋ยวไปดูของพี่เคนต้องเจ๋งกว่าของอ้อมใครดู
เดี๋ยวขอเก็บไปก่อนนะไหนพี่เคนเปิดเลย
มามาโยนแป๊บ
โอ้เคียวเพียบเลยอ่ะ
<laughs> นี่แน่ไหนดูดิเอออาจี
เฮ้ย
ได้อ้วกกันเนี่ย
พี่เคนแอปเปิลสีเขียวอ่ะมันติดพิษนะ
อ่ะ เอาเหรอ
อืม
อยากกินไหมเดี๋ยวเอาให้
มันคล้ายๆกับพิษหรือน้ำกรดนี่แหละ
เฮ้ยก็มันชื่อ Poison Apple นี่นะ
อ๋อมาอีกแล้วน้ำกุ๊กไก่เนี่ย
<laughs>
อ๋อมีเอาอยากได้อย่างอื่น
ชี
เฮ้ย random กาแฟ
เฮ้ยตอนนี้ก็เกลือก็หัวเราะกันไปเถอะเดี๋ยวใครดูนะตอนจบนะแบบตุ้มเดียวเลย
เฮ้ย เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ มันน่ารักดีเนาะเฮ้ยมัน random ของอ่ะ เอ้ยข้างในมีเพชรเปล่าไม่มีอ่ะ เบอร์เบสดิโบไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าแอปเปิลยิ่งกินยิ่งหิวโอ้โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
ครับอะไรก็ไม่ได้เลย เอ้ยหิวเหรอ
ก็แค่อยากลองไงนึกว่าแอปเปิลดิบอ่ะโอ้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 ย
กินเนื้อไปก่อนดี เอ้ยมันต้องกิน honey ทองคำดิ
อ่าจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกินแป๊บ
เออเออ เดี๋ยวก่อนติดอยู่ในบ้าน
อ่าจะตายแล้ว
เฮ้ยในบ้านหลังนี้มีอะไรมั่งอ่ะมีของปะ
เป็นไงบ้างมีอะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นบ้านร้างอะว่างเปล่าอะ
<laughs>
เอ้าคุณแม่มดมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดก่อน
เอ้าบอสพี่เคนมา ย
อันน่ามันไปแล้วพี่เคนมันจากไปแล้ว
โอ้ชุดเกราะพี่เคนอดเลย
เฮ้ยพี่เคนเขาได้ขวานใหม่มาด้วยนะ
ฮะขวานอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแบบขวานสีม่วงอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
ชี
จำไม่ได้ละ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยพี่เคนเหมือนอยู่ใน Silent Hill เลยอ่ะ
ฮะได้อะไรเหรอ ฮะอะไรอ่ะไหนดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปให้ลองเหมือนอยู่ในหิมะเลยอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
Silent Hill อ่ะอะลองถือดิลองถือ
โอ้ว้าวเดี๋ยวดูดิโอ้ยเป็นตัวเยติเลยอ่ะ
เป็นหมอกเลยอ่ะ
อะอะไรเนี่ยโอ้ยขาวจ้วยหมดเลย
เหมือนอยู่ใน Silent Hill ปะ
<laughs> แล้วมันมีประโยชน์อะไรเนี่ย
ก็เฉยๆมั้ง
มันควรจะให้ถืออะไรให้คนอื่นเห็นไม่ใช่เหรอ <laughs> อุ้ยน่ากลัวนะดีที่ไม่มีซอมบี้ออกมา
โอ้เห็นแล้วหลอนเลยอ่ะ เนาะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเหมือนในนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้นะพี่เคนถือนะมันก็มัวๆอยู่ใช่ไหมพออ้อมโผล่หน้าเข้ามาที่แทบตกเก้าอี้เลยเนี่ย
ใช่ อะไรอะไรดูหนังเยอะเกินไปเปล่าหนังผีเยอะเกินนะเราน่ะ
<laughs> โอ้ยแล้วหน้าอะไรกองทัพไปมุม
เฮ้ยมันขึ้นไปซ้อนอะไรนั้นเยอะแยะเนี่ย
<laughs> โอ้ยยังเยอะ
เดี๋ยวก่อนสงสารไอ้ตัวข้างล่างสุดมากเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยสมาคมอะไรกันนี่
โอ้ยดูมันเดินดิเฮ้ยมันมาเป็นแท่งกันหมดเลยอ่ะ
มาเป็นตึกเลยดูดิ
ดูดิเหมือนคอนโดแมงมุมเลยอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะพี่เคนมันเป็นบล็อกทองมีของข้างในปะอ่ะเดี๋ยวเอ้ยมีแต่บล็อกทองอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยบล็อกใหม่ดูดิมันคืออะไรก็ไม่รู้อะเอออ้าวกระดูกได้โบนทั้งนั้นน่ะโอ้โห
เอามาทำอะไรกระดูกอ่ะ
แล้วร่วงมากันเต็มเลยดูดิเกลือจุ้ง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอย่าเพิ่งเอาไปเลยไม่น่าจะมีประโยชน์เลยนะ
อุ้ย แร่ใหม่อ่ะอ้อมอุ้ยแร่สีเงินทองว้าว
เอ้ยมันไม่ได้ enchant นะ
เฮ้ยขับชุดก่อนให้ก็ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณชาวบ้าน
มัน craft ได้แต่แบบว่ามันยังไม่ได้ enchant มั้ง
สวัสดีครับเออไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่ต้องหวังเลยว่าจะแลกของพี่เคน
อือหือหินบอสมาอีกแล้วโอ้ย อยากมีเรื่องไหมอ้อมอยากมีเรื่องไหม
เฮ้ยเขาเปิดหมดแล้วนะ
หาจริงนี่ไวจุงอ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ยข้างบนมี skeleton ด้วยอ่ะโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 อ่ามาแล้วช่วยพี่เคน
โอ้ย ซอมบี้ ทำไมมันสูงจุง เอ้ยคุณโกเลมแบกชาวบ้าน
มาไงเนี่ย
เฮ้ยน่ารักเนาะ
อุ้ยมาแล้วชุดเกราะฮ่าฮ่า
เอ้ยไม่ได้ enchant พี่เคน
เฮ้ยไม่เป็นไรหน้าอย่างไรก็มีใส่
เอ้ยเอาไปก็ไรบอย
ใส่แป๊บใส่แป๊บโอ้ดูดิ
เฮ้ย นั่นมันกางเกงกระบองเพชรชัดๆเลยอ่ะ
โอ้ยมันตำก้นหน้าดูเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ยเจ็บซิบซิบ <laughs> นี่มันชุดอะไรกันเนี่ย
ไม่น่าจะกันอะไรได้เนี่ย อ๋อซอมบี้
โอเคปาเลยนะคุณโกเลม
พอดีเลยเจอโกเลมพอดีเลย
อ้าแมงมุมมาอีกแล้ว
เอ้ยหมดยังอ่ะ
อีกสองกล่องเฮ้ยอะไรเนี่ย
สุสาน
เออหลุมศพอ้อมไง
เฮ้ยมีอะไรซ่อนอยู่ในหลุมศพปะ
เฮ้ยลองขุดดูดิ
ไม่มีอ่ะ
ฮะจริงดิไม่มีอะไรเลยเหรอ
มันทำมันสุสานไว้มั้ง
โอ้ไม่มันหลอกเราทำไมเนี่ยโหกล่องสุดท้ายนี่
มันคือยัง
เอ็กคาลิเบอร์อ้อมว้าว
ฮะ my gosh
นี่แน่นี่ไงนี่ไงเป็นไงสะกิดตายเลยฮ่า
อ๋อพี่เคน เจอของเมฟแล้ว ก็โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็เปิด lucky block ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสู้กันเลยดีกว่าจ้า
ใช่แล้วโดยเฉพาะกล่องสุดท้ายของพี่เคนนะบอกแล้วอ้อมตายแน่วันนี้มาเลยมาเก็บของแป๊บอะไรไม่รู้เต็มตัวหมดเลยเนี่ย
จะเลือกอะไรดีอ่ะ
อ่าอยากได้ดาบพี่เคนแล้วดิ
ต้องเอาของที่มัน enchant ใช่ปะ
อืออุ้ยดูดูไปของพี่เคนก็ใส่ได้ครบทั้งตัวเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจไป
โอ้ว้าวชุดเกราะสีทองโอ้สุดยอด
จะเลือกอันไหนดีเนี่ย โอเคเดี๋ยวครับของไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
เฮ้ยของอ้อมอ่ะเกลือจะเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม
เฮ้ยแต่ของเขาไม่ได้ enchant น่ะมันก็มีเกราะ
ฮ่าฮ่า
diamond เหมือนกันนะ
เฮ้ยแค่นี้ก็รู้แล้ววันนี้ใครจะชนะน่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมันยังมีอาวุธอีก
เฮ้ยยอมแพ้ซะเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ออกเกมตอนนี้ยังทันนะ
พี่แค่มี honey ปะ
มีดีมีเต็มเลยเอาไปทำไม
อ๋อมันคล้ายๆกับแอปเปิลทองคำปะ
เฮ้ยมันดีขนาดเลยเหรอเฮ้ยทั้งนั้นเดี๋ยวเอาไปกินบ้างแล้วอุ้ยขอบคุณที่บอก
ไม่รู้อ่ะ มันจะเพิ่มเลือดแบบอีกชั้นหนึ่งปะที่แบบว่าเป็นหัวใจสีทองอ่ะ
โอ้ว้าว
เฮ้ยมันต้องลองดูพี่เคไม่แน่ใจลองกินดิ
ไหนๆเดี๋ยวพี่เคนลองกินนะเฮ้ยกำลังไม่มีของกินพอดีเลย
เฮ้ยได้ดาบ diamond มาแล้ว
นี่เลยเนี่ยเต็มยศเลยเป็นไงล่ะ <laughs> หล่อไหมล่ะ
โอ้โห พี่เคน
โอ้โหน่าจะไปห้องอวกาศที่ไหนอ้อม
<laughs> ทำไมของพี่เคนดูเมพจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็คนมันหล่อซะอย่าง
แล้วเขาจะเหลืออะไรเนี่ยเขาจะรอดไหมเนี่ย
มาเลยกินยาแป๊บอุ้ยมีฮันนี่ด้วย
<laughs> มีแต่ candy เนี่ย
พร้อมยังพร้อมยัง
เอากินให้หมดอ่ะ
ฮะ
<laughs> อันนี้มันวับ
กินอะไรเยอะแยะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกันจะโหดกันเลยเนี่ย
ก็ของเขามีแต่ candy อ่ะกับแครอททองแค่นั้นน่ะ
มาต่อให้นะต่อให้นะ
พร้อมแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวเรียงของแป๊บนึงมามีอะไรแบบว่าสู้ให้หมด
มาจัดไปเลยมา
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงเอาเนื้อไปกินเอาเนื้อไปกินนี่ไงโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอะไรอ่ะเฮ้ยโดนยาเหรอ
เอ้ย อาดีอาดี ไม่โดนหรอก เอายาพี่ไปกินซะ
เฮ้ยนี่อ่ะอืมนี่แน่
ยาพี่ไปกิน
นี่แน่เอาอ้วกไปเอาอ้วกไปเฮ้ยนี่แน่โดนโดนโดนแล้วโดนแล้ว
เออเอ้ย <laughs> เอ้ยติดพิษแล้วอ่ะ เอาบ้างเอาไปกินบ้าง
ฮึบมาแล้วตรงฮุบวงในฮุบวงในนี่แน่
เอาไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยอะไรกันนะอ้อมอะไรจะบางขนาดนั้นน่ะโอ้ยแค่สะกิดก็ตายแล้วเหรอ
ทีเดียวตายเลยอ่ะ อ่าดี ทีเดียวก็ตายคาที่แล้วอ่ะ
มามามาต่อต่อให้มีกำลังใจหน่อย
ขอ honey หน่อยดี
<laughs> เฮ้ยไม่ให้หรอกหน้าของใครของมันดีเลย
อ๋อมีแต่ candy เนี่ย ไม่ได้การละเอาใช้ของใหม่ละ
เฮ้ยต่อให้อ้อมจะขนมากินเป็นภูเขาก็สู้พี่เคนไม่ได้หรอก
อ๋อเดี๋ยวเอ้ยชุดเกราะเมฟกว่ากระดับเมฟกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วแค่สะกิดอ้อมก็ตายนะ
อย่าเพิ่งดีแค่สะกิดก็ตายแล้วเหรอ
<laughs> มามามา
อะไรมันจะโหดขนาดนั้น
พร้อมยัง เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เจ็บเหมือนกันเนี่ย
เอาน้ำแข็งไปกิน เอาไป เอ้ยเอาชักกระบอกมาใส่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยไม่ลอยหรอกไม่โดนไม่ลอยไม่บินหรอก
<laughs> เฮ้ย นี่แน่แน่จริงอย่าหลบดิอย่าหลบดินี่แน่โดนโดนโดนยัง
เอ้ยมาดิ เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
เฮ้ยอ้าเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยบ่อน้ำมาไงเนี่ย
ตกน้ำไปซะอย่าเข้ามาใกล้
เฮ้ยนี่แน่นี่เจ็บเจ็บ
เอ้ยไม่โดนเฮ้ย
นี่แน่
เออ
นี่แน่ฮ่าฮ่า
เอ้ยพี่เคนอ่ะสองทีเขาตายเลยอ่ะ
บอกแล้วอย่าฮุบวงใน
ซี่ไงแกเลยอ่ะ
<laughs> เรียบร้อยถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่เคนก็ชนะไปสองจุน <laughs> ชนะใสๆสวยๆหล่อๆเลย
เฮ้ยแล้วโดนโป๊กหัว
<laughs> บอกแล้ววันนี้เซนพี่เคนมันแรงแค่รู้ออกจากเตียงก็รู้แล้วว่าจะชนะนะ
ไม่เป็นไรพี่เคนงวดหน้าแก้ตัวใหม่
ฮ่าฮ่าอยากกินก็มาดิเบอย่าลืมเอาคืนนะ
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็ขอเปิด lucky block มาสู้กันไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าเกิดใครชอบ lucky block แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย